หายสาบสูญ สามสิบสี่ ปีจนตอนนี้แฟนคลับยังคิดถึง ตำนานศรินทิพย์ ศิริวรรณ เล่นเรื่องเดียวดังค้างฟ้าแต่ไม่มีใครตามหาเจอ ยกให้เป็นเรื่องราวสะเทือนวงการที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คนก็ยังคงจำได้ดีและพูดถึงจวบจนทุกวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้ว ประเทศไทยเคยมีนักแสดงลูกครึ่งผมดำ ที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการบันเทิงไทยในฐานะนักแสดงแถวหน้า การันตีรางวัลตุ๊กตาทองในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และรางวัลตลกหญิงยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชื่อของเธอคือศรินทิพย์ ศิริวรรณ หรือไพลินคอลิน สาวมากความสามารถที่ผู้คนรู้จักเธอในฐานะนักร้องของวงดนตรีกรมสรรพสามิต และนักแสดงคู่บุญของรัฐเปสตันยี จากภาพยนตร์เรื่องดัง ซึ่งต่อมาได้สร้างชื่อและผลักดันให้เธอได้รับบทหม่อมแม่ ในละครบ้านทรายทอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งถือเป็นช่วงขาขึ้นในอาชีพการแสดงของเธอ การแสดงดีดนตรีก็ไม่แพ้กัน เพราะในอีกด้าน ศรินทิพย์ก็ยังเป็นนักร้องของวงดนตรีของกรมสรรพสามิต และที่นั่นเธอได้พบรักกับชาลีอินทรวิจิตร ครูเพลงมากความสามารถที่ช่วยกันฝ่าอุปสรรคในชีวิตต่างๆด้วยกันตลอด โดยเฉพาะในช่วงที่ศรินทิพย์ถูกจำเนียรรัศมี สามีเก่าฟ้อง หลังนำเรื่องราวที่คล้ายคลึงกับชีวิตคู่ครั้งก่อนไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ที่หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาลีอินทรวิจิตรได้แต่งเพลงชื่อ ไม่อยากให้โลกนี้มีความรัก เพื่อเตือนใจว่าในโลกของความรักไม่มีทุกข์หรือสุข ที่จะอยู่จีรังในความสัมพันธ์ไปตลอด ในขณะที่ชีวิตของศรินทิพย์กำลังจะดีขึ้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ในวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เธอจะต้องเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง อีจูกูปูป้า ศรินทิพย์กลับไม่ปรากฏตัวและหายไปอย่างลึกลับ ว่ากันว่าในวันนั้นช่วงสองทุ่ม เธอออกจากบ้านเพื่อนั่งแท็กซี่ไปยังห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์รามคำแหง โดยกล่าวกับคนที่บ้านว่าจะไปพบใครบางคนที่ชื่อจำนง แต่นั่นก็เป็นเพียงเบาะแสเดียวและเบาะแสสุดท้ายที่มีอยู่ เพราะหลังจากนั้น ศรินทิพย์ ศิริวรรณ ก็หายสาบสูญไปตลอดกาลจบจนทุกวันนี้ เหตุการณ์นี้ทำให้ชาลีอินทรวิจิตรรู้สึกเหมือนกับถูกพรากลมหายใจของชีวิตไป จนทำให้เขาต้องแต่งเพลง เมื่อเธอจากฉันไป ที่ร้องโดยพรพิมลธรรมสาร เพื่อเป็นหลักฐานโดยประจักษ์ว่าเขายังคงคิดถึงและรอคอยการกลับมาของคนรักอยู่เสมอเรียกว่าเรื่องราว สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา แม้จะนานกว่าครึ่งชีวิต แต่ทำให้รู้เลยว่ารักแท้นั้นมีจริง แม้คนรักจะหายไปแบบไร้ร่องรอย แต่ยังมีอีกคนคอยอยู่เสมอ